สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์พามาชมวิวนะคะ บนยอดเขานะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่เมืองนิโก้ค่ะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เมืองนิโก้ค่ะ อยู่ห่างจากกรุงโตเกียวเมืองหลวงนะคะ ประมาณ 200 กิโลเมตรนะคะ อาจารย์ก็เช่ารถค่ะ จากสนามบินนาริตะนะคะ แล้วก็ขับมาประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงนะคะ ขับสะดวกค่ะ เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูระหว่างทางด้วยนะคะ ในญี่ปุ่นนี่นะคะ ถนนเนี่ยทำดีมากเลย แล้วก็ ไฮเวย์หรือว่าทางด่วนเนี่ยนะคะ ขับง่ายค่ะ สะดวกเลยค่ะ ตอนนี้นะกำลังขึ้นกระเช้านะคะ ตอนขึ้นก็เสียวเหมือนกันนะคะ แต่พอถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ดูแต่ในวิดีโอนะคะ ก็เลยลืมความเสียวไป <laughs> อยากเก็บวิดีโอมาให้คุณผู้ชม คุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ถึงไม่ได้เดินทางมาด้วยตัวเองเนี่ย บางคนก็อายุเยอะแล้วเดินทางยากเนี่ย ก็ดูอาจารย์นะคะ ได้ เหมือนกับว่าเดินทางมา กับอาจารย์พร้อมกันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้พามาชมวิวที่สวยงามเหลือเชื่อนะคะ นี่คือเมืองนิโก้ค่ะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ด้านหน้าคือทะเลสาบที่ชื่อว่าชูเซนจินะคะ และนี่คือภูเขาไฟนันไทค่ะ ถ้าเป็นช่วงเดือนตุลานะคะ ใบไม้ทั้งภูเขาเลยค่ะ จะเป็นสีแดงสีส้มสีเหลือง สวยงามแปลกตามากๆเลยนะคะ ใครจะมาญี่ปุ่นเนี่ย แนะนำช่วงนั้นเลยค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ จากทะเลสาบนะคะ ก็จะมีน้ำตกซึ่งสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ